สวัสดีครับผมนะครับอนุชารุ่งแทรคเตอร์วันนี้ครับขออนุญาตนะครับมารีวิวนะครับจำหน่ายสินค้านะครับเป็นรถขุดนะครับไซส์ขนาด สาม ตันนะครับเป็นแบรนด์ KOBELCO รุ่นนะครับ SK นะครับ สามสิบ SR นะครับซึ่งนะครับคือสินค้านะครับรายการนี้เป็นหนึ่งรายการนะครับที่เป็นรถที่เร็วไวคล่องตัวปราดเปรียวเลยนะครับสำหรับสินค้ารายการนี้ ตัวนี้นะครับสเปคทุกอย่างนะครับเครื่องยนต์นะครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ยันม่านะครับลงโค้ดว่า สาม ที เอ็น นะครับแปดสิบสองนะครับแล้วก็ซึ่งสินค้ารายการนี้เป็นรูปแบบนะครับปั๊มไฮดรอลิกเป็นปั๊มนิ้วนะครับส่วนรูปแบบ control สั่งการนะครับเป็น control สั้นสั่งการนะครับโดยระบบน้ำมันนะครับส่วนหน้าปัดหน้าจอนะครับเป็นแบบอนาล็อกนะครับรายการนี้เป็นรถไทสั้นนะครับคือตูดกลมนะครับก็จะเป็นรถอีกหนึ่งรายการนะครับที่มีความคล่องตัวนะครับเป็นเอกลักษณ์นะครับเรื่องความเร็วความไวและก็อะไหล่นะครับคือหาได้ทั่วไปนะครับแล้วก็เป็นรถอีกหนึ่งรายการที่ไฟฟ้านะครับถือว่าไม่มากนะครับเพราะว่าเป็นรถค่อนข้างจะเป็นระบบ manual เพราะว่ามันเป็นเป็นตัว เอส อาร์ ตัวแรกนะครับอ่านะครับคือสินค้านะครับรายการนี้นะครับคือผมเสนอค่าตัวนะครับเพียงแค่ สามแสนนะครับเจ็ดหมื่น บาทเท่านั้นนะครับแล้วก็รวมบริการจัดส่งให้ถึงหน้าบ้านมีของแถมนะครับให้อีกมากมายเงื่อนไขทุกอย่างนะครับจองมาจำกับเราเพียงแค่ ห้าหมื่น บาทนะครับและส่วนที่เหลือนะครับคือผมจะไปเก็บปลายทางหรือเก็บหน้าบ้านลูกค้าเลยนะครับพร้อมกับมีเทรนเนอร์ในการสอนนะครับข้อควรระวังวิธีการใช้ต่างๆนะครับแล้วก็ทำเอกสารสัญญาต่างๆที่หน้าบ้านลูกค้าได้เลยนะครับอ่านะครับแล้วก็คือสินค้านะครับคือรายการนี้นะครับคือผมลืมบอกไปนะครับคือสเปคนะครับทุกๆอย่างนะครับคือล้วนแล้วเนี่ยมันก็จะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่มีความแตกต่างกันอย่างเช่นว่ามีคนตั้งคำถามว่าพี่รถตูดสั้นกับตูดยาวอ่ะคือความน่าใช้มันแตกต่างกันยังไง คือถ้าตูดยาวอ่ะมันได้เปรียบตรงเรื่องของห้องเครื่องใหญ่ การเข้าถึงของปัจจัยการเข้าถึงของช่างเนี่ยมันก็สะดวกง่ายดายกว่านะครับแต่ถ้าเป็นรถตูดสั้นนะครับคือความเข้าถึงของประแจมันก็ค่อนข้างจะย่ำแย่กว่านะครับพูดกันง่ายๆย่ำแย่กว่าแต่ตอนนี้ถ้าเรามองเกี่ยวเรื่องความคล่องตัว ความคล่องตัวความความลงตัวในการใช้พื้นที่ ในเชิงคับแคบจริงๆนะครับอย่างเช่น พื้นที่ที่เป็นชุมชนนะครับคือรถตูดยาวเนี่ยเวลาสวิงซ้ายสวิงขวาเนี่ยนะครับคือบางทีอาจอาจจะต้องตั้งกลวยนะครับออกไปนอกถนนกว้างหน่อยนะครับเพราะว่ารถท้ายยาวเนี่ยมันยื่นนะครับบางทีก็อาจจะไม่ค่อยสะดวกในการ หมุนสวิงหรืออะไรก็แล้วแต่รถตูดสั้นก็เลยได้เปรียบเพราะว่ารถตูดสั้นเนี่ยเวลาสวิงเนี่ยนะครับคือตูดมันจะเสมอใบแท็กอันนี้ก็คือเป็นข้อดีของมันคือรถพูดง่ายไม่มีคำว่าลงตัวทั้งทั้งสองรูปแบบเพราะว่าคือมันจะได้แบบหนึ่งแต่มันก็ไปเสียอีกแบบหนึ่งตูดยาวได้แบบหนึ่งก็จะไปเสียอีกแบบหนึ่งนะครับแต่โดยส่วนตัวผมยังไงก็ได้นะครับในยุคนี้สมัยนี้ขอให้เครื่องปั๊มระบบระบบนู่นนี่คือเข้าท่าคือจบ นะครับอ่านะครับสำหรับสินค้ารายการนี้นะครับ สามแสนเจ็ดหมื่น บาทเท่านั้นนะครับฝากไว้นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมอนุชานะครับลุงเอเตอร์ขอตัวลาไปก่อนขอบพระคุณครับ